ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงนะผมช่องทางการถ่ายทอดสดทรูแบงค็อกพบกับทางด้านของทางฝั่งบุรีรัมย์ในช่วงวันนี้โดยกันนี้ช่วงเย็นเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทย 3 ศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์เมืองไทยการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2024 ทัพแข้งเทพทรูแบงค็อกเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์วันที่ 12 มกราคมเวลา 19 นาฬิกาณ สนาม BG Stadium ถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทย 3 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูผลงานนัดหลังสุดแล้วก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนจะฟัดกันสักหน่อยนะฮะเริ่มไปที่ฝั่งด้านของ แบงคอกกันก่อนก็แล้วกันก็จะมีวันที่ 20 เดือน 11 2024 แบงคอกชนะพัทยาไป 3-1 23 เดือน 11 2024 เมืองทองชนะแบงคอกไป 2-1 27 เดือน 11 2024 แทมปิเนสชนะแบงคอกไป 1-0 วันที่ 1 เดือน 12 2024 BG ชนะแบงคอกไป 1-0 และก็วันที่ 4 เดือน 12 2024 แบงคอกชนะนำดินไป 3-2 ในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมนะผมทางฝั่งทางด้านของทรูแบงคอกนั้นทรูแบงคอกเนี่ยเรียกว่าทำผลงานเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเมกาสตาร์นำดินไป 3-2 ส่วนในลีกแข่งทั้งสิ้น 15 เกมชนะไป 9 เสมอ 3 แพ้ไป 3 มีทั้งหมด 30 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของตารางคะแนน โดยกันนี้ความพร้อมนะผมทางด้านของเกมนี้ทัศวรรณศรีปานกุนซือของทรูแบงคอกไม่มีปัญหาในการจัดทัพตัวหลักพร้อมที่จะลุยทั้งวีรเทพป้อมพันธ์เอเวอร์ตันนิติพงษ์เสรานนท์สุวรรณทองสงธิติพันธ์พ่วงจันทร์มัชมูชเอสและก็มูเซนอัสกาซานี ส่วนทางฝั่ง 5 เกมหลังสุดของทางฝั่งบุรีรัมย์นะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 14 เดือน 12 2024 นครราชสีมาแพ้บุรีรัมย์ 1-5 18 เดือน 12 2024 มหาสารคามแพ้บุรีรัมย์ไป 0-5 22 เดือน 12 2024 บุรีรัมย์ชนะเมืองทอง 1-0 แล้วก็29 เดือน 12 2024 BG แพ้บุรีรัมย์ไป 0-2 และก็วันที่ 9 เดือน 1 2025 บุรีรัมย์ชนะเบอร์เนียวไป 4-0 ในครั้งนี้ โดยกันนี้บุรีรัมย์ทำผลงานในเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบอร์เนียว FC ไป 4-0 ส่วนในลีกแข่งทั้งหมด 15 เกมนะฮะชนะไป 12 เสมอ 3 แพ้ไป 0 ไว้ทั้งหมด 39 แต้มรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนโดยความพร้อมในเกมนี้ออสมาบรอกุนซือของฝั่งบุรีรัมย์พร้อมจัดทัพชุดใหญ่เช่นกันนำทัพมาโดยธีรทรบุญมาทันนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมเคนเนตดูเกราพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลรุคัสคริมพิมสุภชัยใจเด็ดกริยแม่บิโซรีและก็สุบนัทเหมือนตา โดยบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านทรูแบงค็อกเนี่ยหลังจากที่แพ้มา 3 เกมติดต่อกันล่าสุดเนี่ยกลับมาปลดล็อกชนะเกมแรกได้แล้วส่วนเกมในบ้านร้อนแรงฤดูกาลนี้ไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 5 เกมชนะรวดมาเลยโดยทีมเยือนฝั่งบุรีรัมย์เองก็เดินหน้าชนะเป็นเกมที่ 6 ติดต่อกันในทุกรายการแถม 4 เกมหลังไม่เสียประตูเกมนอกบ้าน 6 เกมหลังไม่แพ้ใคร 3 เกมล่าสุดชนะรวดทุกเกมทั้ง 2 ทีมเจอกันมาล่าสุดที่บุรีรัมย์ชนะไป 4-2 ผลการที่คาดนะฮะมีโอกาสเสมอกันไป 2-2 ในครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงเลยนะเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและร่วมเชียร์ทีมนะฮะทั้ง2ทีมนี้ใครฝั่งไหนก็ไปเชียร์กันได้เลยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงด่วนเลยนะรองประธาน VFF ประกาศทีมชาติเวียดนามใช้แข้งโอนสัญชาติอย่างไม่จำกัดในครั้งนี้โดยงานนี้ทีมชาติเวียดนามสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนกันอีกครั้งเมื่อด้านของทางฝั่งเจนก๊อกตวนรองประธาน VFF ออกแถลงการณ์ทีมชาติเวียดนามเตรียมจะเข้าสู่ยุคใหม่เปิดเผยระหว่างในงานฉลองแชมป์อาเซียนคัพ 2024 ประกาศจะใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติเต็มระบบอย่างไม่จำกัดซึ่งแข้งต่างชาติในลีกเวียดนามโดยเฉพาะแข้งโอนสัญชาติบราซิลจะได้สิทธิ์ถูกพิจารณาก่อนโดยรองประธาน VFF ระบุเลยนะว่าเวียดนามจะยังคงแปลงสัญชาติผู้เล่นเสริมทีมต่อไปหากพวกเขาตรงตามกฎและข้อกำหนดของสมาพันธ์เราจะไม่มีการจำกัดจำนวนตัวผู้เล่นที่จะแปลงสัญชาติเข้ามาในทีมโดยผู้เล่นที่เล่นอยู่ในประเทศเวียดนามนั้นจะได้รับสิทธิ์ก่อนซึ่งนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยมีโอกาสจะเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนามที่มีนักเตะบราซิลภายในทีมมากกว่า 7 คนขึ้นไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่างานหนักหน่วงของทีมชาติเวียดนามนะฮะเรียกว่ารวดเร็วเอาทันใจไว้ก่อนก็ต้องมาดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าไทยจะวางแผนเจอกับพวกเขายังไงดีเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้หัวหอกดาวรุ่งทีมชาติอินโดนีเซียประเดิมนัดแรกให้กับทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะเมื่องานนี้ทางด้านของมาเซริโน เฟอร์นันเดสศูนย์หน้าดาวโรจน์ของทีมชาติอินโดนีเซียถูกทางด้านของทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะฮะสโมสรต้นสังกัดส่งลงสนามเป็นเกมแรกรอบ 3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้ก็ย้ายจากทางด้านของทางฝั่งไดเซ่ทีมในลีกรองของทางฝั่งเบลเยียมมาร่วมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะฮะเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2024 และก็เพิ่งจะได้มีโอกาสลงเล่นนัดแรกให้กับทางทีมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นตัวสำรองนาทีที่ 89 เกมบุกไปพ่ายแอ็กเซสเตอร์ซิตี้ 1-3 ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายที่ออกฟอร์ดต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบ 3 ในรายการนี้แต่ทว่าเองนั้นมาเซริโนก็ถูกจารึกชื่อเป็นชาวอินโดนีเซียแท้ๆคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นในรายการฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะในโลกแม้ว่าก่อนหน้านี้เอลคานช์แบ็กกอชกองหลังลูกครึ่งอังกฤษอินโดก็เคยถูกจารึกชื่อเป็นนักเตะอีเหนาคนแรกที่ได้ลงเล่นในศึก FA คัพอังกฤษเกมรอบแรกแมตช์ที่เจริงแฮมเจ้าส์กับ FC ฟิล 1-1 เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของมาเซเลโน เฟอร์นันเดสเนี่ยจะมีภารกิจนะฮะช่วยทีมชาติทางด้านของอินโดนีเซียลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 กรุ๊ป 4 นัดที่ 7 บุกไปเยือนออสเตรเลียวันที่ 20 มีนาคมต่อด้วยนัดที่ 8 เล่นในบ้านพบกับบาเรนวันที่ 25 มีนาคมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องมาดูกันต่อไปกันในการอินโดจะพังงาดอีกครั้งไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงต้นสังกัดของอุสมานบูซาเปิดรังพ่ายคู่แข่งไป 1-2 ศึกฟุตซอลลีกสเปนในครั้งนี้ โดยจิมบีคาตาเกน่าเปิดรังพ่ายคาเอ็นฟุตซอลคลับไป 1-2 ศึกฟุตซอลลีกดิวิชั่น 1 ของสเปนในฤดูกาล 2024 แมตช์เดย์ที่ 14 เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเกมนี้ทางด้านของฝั่งเจ้าถิ่นบีได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากมูฮัมหมัดอุสมานบูซาหอกฟุตซอลทีมชาติไทยนาทีที่ 5 ซึ่งเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในการค้าแข้งให้กับทางด้านของจิมบีแต่ทว่าทีมเยือนคาเอ็นมายิงแซง 2 ประตูลวดจากทางด้านของดานี่ชูโดและก็เรนาโตนาทีที่ 32 ในขณะนี้นั่นเองนะ โดยทำให้ทางด้านของทางฝั่งจิมมี่คาตาเกน่าแข่งไปแล้วมากถึง 13 นัด ชนะไป 7 เสมอไป 3 มีทั้งหมด 24 แต้มรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนสำหรับเกมนัดต่อไปจิมบีคาตาเกน่าจะออกไปเยือนเปนิสโคราวันที่ 16 มกราคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง BG Sport ยิงสดนัดชิงดำอินเตอร์ไฮฟุตบอลม.ปลายของประเทศญี่ปุ่นนะ เมื่องานนี้คันโตชิตาบี้นะฮะต้องมาเมื่อยิงสดนัดชิงชนะเลิศชิงแชมป์แห่งชาติระดับมัธยมปลายญี่ปุ่น หรือว่าอินเตอร์ไฮปีที่ 103 มาเอบาชิอิคูเอะปะทะเรวสึเคไซไดคาชิวะวันจันทร์ที่ 13 มกราคมนี้ โดยเอาใจสาวกลูกหนังฟุตบอลระดับนักเรียนจัดการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ ระดับมัธยมปลายของญี่ปุ่นหรือว่า 103 Church ทางด้านของ All Japan High School Soccer Tournament เกมรอบชิงชนะเลิศในวันจันทร์ที่ 13 มกราคมจะถึงนี้ ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นในเวลา 12:05 น.ทางช่อง BG Sport ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดสดของประเทศในรายการนี้นั่นเองนะ โดยคู่ชิงชนะเลิศนะครับผมอินเตอร์ไฮฤดูหนาวไปที่ 103 เป็นการรีเมคนัดชิงชนะเลิศเมื่อครั้งที่ 696 หรือว่าปี 2017 แถมยังเป็นศึกคันโตดาร์บี้ที่มาจากภูมิภาคคันโตทั้งคู่ ระหว่างมาเอบิชิอิคุเอะจากกุนมะที่เอาชนะฮิกาชิฟุโกโอกะไป 3-1 ลงสนามพบกับทางด้านของเรวสึเคไซไดคาชิวะจากชิบะที่เฉือนชนะโทโคไดกาคุชิ ซากามิ 1-0 สำหรับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติระดับมัธยมปลายญี่ปุ่นหรือว่าอินเตอร์ไฮเนี่ยจัดการแข่งขันทั้งหน้าร้อนและก็หน้าหนาวโดยอยู่ภายใต้การจัดการแข่งขันของสมาคมฟุตบอลแห่งญี่ปุ่นหรือว่า JFA ร่วมกับสหพันธ์กีฬามัธยมปลายแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือว่า Japan High School Athletic Federation รวมถึงหน่วยงานการศึกษาอีกมากมายในครั้งนี้กันอีกด้วย และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 12 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ